สวัสดีครับผม วันนี้ เข้าป่าหาเห็ดครับ นี่ครับผมผมจะพามาดู นี่ครับ เห็ดแดง ดอกกำลังงามๆเลยครับ มากันสองคนครับ มากับลูกสาว มาเก็บเลยลูก โลมีดตัดตีตีตัดเลย เก็บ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  โอ้โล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  แดงแดง เห็ดก่อแดง เออ เดี๋ยวเนี่ยอะไรนี่ กำลังจีงามๆเลยครับ ใช่หมดเลย นี่ อันนี้ก็กำลังสวยๆเลยครับ นั่น จีมัน อืมงามงามทั้งนั้นนะ สามสี่ดอก ยุงก็นักขนาดครับ วิ่งวิ่งวังวัง จีกำลังงามๆแล้วครับ นี่ อยู่ในดินนี่ กำลังโผล่ นั่น นั่นงามๆทั้งนั้น อันนี้เป็นเชื้อรา อันนี้ได้อยู่ มันได้แล้วกันเป็นเชื้อราก็
อืม
มีก็ ถ้าเป็นลามาได้มันจะขม
อืม นี่
อืม อีกสองดอก อืมสองดอกแฝด
อันนี้มาไว้
โอ้ไม่เอาแล้วอันนี้ อีกสองดอก เพราะนั้นไม่ดีละ เป็นเชื้อรา
นี่
โอ้ไม่เอาละ นี่เห็นสองอันนี่ น้องหอยก็มากินเหมือนกัน นี่
อืม
นี่ครับโอ้ยมีใต้ใบตองแหมเยอะแยะเลยครับโอ้เป็นเชื้อรา
มันเป็นเชื้อรา
ไม่เอาละ นี่ อุ้ยไปโดนใส่มันละ
อืมเนี่ย
มาเจอแหมหมู่นึงแล้วครับ เอา ตัดลูกเดียวอ่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็บแดงปอแดงน้อยก่อนครับ เห็บน้อยจะเป็น เห็ดละโงก เห็ดพึ่งมันเนี่ยครับออกเยอะ งานกำลังอยู่ในดินสี่ห้าดอก นี่ลูกออกมาก็ได้ลูก โอ้หลายดอกอยู่ครับโอ้นั่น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 
โอ้นี่นี่นี่
จีกำลังงามเลยครับ แหมมีคนมาแล้ว เดี๋ยวนี้จะมารู้ละ ได้ยินเสียงคนมาแล้วครับ มุ่งตรงมานี่เลย นี่ กำลังจีงาม
โอ้ที่นี่ซ่อนอยู่
ออกเป็นหมู่แล้วครับ
นี่ยังไง
เอาครับเจอเห็ดพึ่งแล้วครับชนิดนี้ นี่ครับ ตัดเก่า ใส่ตะกร้านั่นก็ได้ สวยๆนี่ นี่ลูกยังน้อยอยู่ นี่ครับ เห็ดพึ่งนกยุง กำลังออกครับผม แกงกินลำอยู่ครับเพิ่งมาเจอแหมหมู่นึงครับ ตัดหากไม้ออกไอ้ลูก
อย่างไรเนาะ
เออข้างกลาง <laughs> อ่านโอ้ยสวยๆเลยครับ มาเก็บด้วยกันครับผม อืม ดอกงามๆเลยครับ ในขี้ดินก็มีอยู่ นะลูกต้องตัดตีน มันเป็นขี้ดิน อืม โอ้ยงามแต่เห็ดนี่ อืม
อืมให้ดินก่อน
งามงามเลย ดินแตกๆนี่แม่นะก้านี่เนาะ
โอ้แต่
ว่าแล้ว นี่ครับ
อ๋อ
ดินแตกๆเอาดอกเดียวพอ
เล็กอยู่
นี่มาข้างนี้แฮม
อืม
กำลังจีงามๆแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ เจอแหมเลี้ยว ดอกกำลังงามๆ โคนก็เยอะครับ
มีแต่อันเล็กๆ
เก็บมวนนะครับวันนี้ แต่ยุงเยอะขนาดครับ ดีนะฝนมาตกใส่ครับ
อืม
ครับมาเจอหมู่มาแล้วครับ เก็บพ้นม่วนเลยครับ
อืม
นี่ครับ โ
อืม
อ้ออกเป็นผืนแล้วครับโอ้โห ออกเป็นหมู่แล้วครับหมู่เดียว นี่ครับ งามขนาดครับ มีดกวาดเข้าไปเลยลูกเออนั่นนะ นี่มันเป็นขี้ดินจะล้างยาก
โอ้อันนี้ผมได้ปาด
นั่น อุ้ยปวกกินแล้วก็
อย่างดี
เดี๋ยวถกขี้ดินออกได้เยอะนั่น ตัวน้อยก็เก็บ นี่ครับดูหมูมัน งามเลย
ยุงนะคะเนาะ
ยุงนัก เก็บที่นี่ที่เดียวได้จัดหลายแล้วครับ อ๋อนกาที่นี่ครับได้เป็นเกือบกึ่งตะกร้าแล้วครับ นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับโอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเก็บที่นี่ก่อน ตัดขี้ดินออกเลย
อืม
อ่ามาที่นี่อีกอืม อืมเขี่ยขี้ดินออกโอ้ยงามๆเลยครับ
อืม
วันนี้เก็บอย่างม่วนเลย เจอป่ามันแล้ว ยุง ยุงเยอะ วิ่งวิ่งวงวง ออกมาเป็นปุกมันเลยครับ ไม่ตีนมันก็แมงก็มากินครับเขาท่าแต่แตะ แกงกินล้ำครับนึ่งกินกับน้ำพริกข่า กำลังจีน้อยๆอยู่ น้อยเกินกับเมาอะโอเคนี่เอาได้หมดอะลังลำ เห็บชนิดนี้อายุประเมินได้ครับ สองสามวันนี่ก็น่าจะหมดแล้วครับ อืม เก็บไปเรื่อยๆครับ เป็นแดนบานเขาแดนจี <laughs> แต่ยุงเยอะขนาดครับ ลืมมายากันยุงมาจุดด้วย เสียบไม้แล้วก็จุดโอ้ดีเด็ดอะ ช่วงนี้ไข้เลือดออกกันนักเนี่ย แต่ในป่าเนี่ยมันพอได้นะ นั่นน้อยนะโยโลกเอาหมดฮะ
น่าฮักดี
<laughs> อืม โอ้ย นี่ดินมันแตก ดินมันแตกครับ อันนี้ก่อน เสียงโคนมาหามาครับ <laughs> นี่อันนี้ดินแตกปึ๊ดดินออกด้วย อืม กำลังจีน้อยๆนะฮะดีขนาดครับ โคนกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ครับ
เสียงคนมา
<laughs> ต้องรีบเลี้ยว โอ้ นี่ก็เห็ดทั้งนั้นครับ โอ้
อืม
โอ้ โดนละ อืม อุ้ยยุงยุงยุง อันนี้แมงอะไรไม่รู้ กินกระดุกกระดิก <laughs> เอาเป็นม้วนเลยรีบเอากับคนมาแล้ว
อืม
อันนี้โอ้โหนี่งามครับดอกกำลังงาม
มันหอมกันมา
นั่นเป็นเรียกกันมาแล้ว อันนั้นป่ายมันหลุดละช่างมันเอาก็ป่ายไง นี่ ดอกกำลังงามเลยครับ
โอ้ข้ามไปนี่ไป